จัดไป 1 มิลลิกุย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว bunnynew ทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเทคนิคการแลกเปลี่ยนเนาะที่ช่วงนี้นะครับการแลกเปลี่ยนแบบ VVIP นะกำลังเป็นที่นิยมนะครับของชาว FIFA Online 3 นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าผมมีเทคนิคอะไรนะที่จะหาช่องทางการหาเงินนะครับจากการแลกเปลี่ยนนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูชุดแรกกันก่อนนะครับ ชุดแรกนี้ผมก็จะใช้เป็นแซมมี่เคดิล่าบวก8นะครับในการแลกเปลี่ยนเนาะ ผมก็แลกได้มาจาก EP ที่ผ่านๆมานะครับผม แต่ว่าผมเอาไปลองเล่นแล้วมันไม่ค่อยเข้ามือนะ ก็เลยจับมาแลกเปลี่ยนเลยนะครับผมแซมมี่เคดิล่าบวก8ครับ มูลค่ารวมอยู่ที่ 1,100M เพื่อสิ่งที่ดีกว่าครับผม มาครับ เป็นฮอฟเฟนไฮนะ เรอัลมาดริดนะครับผมโบเบสและโวรีเจนนะครับผมฮอฟเฟนไฮเป็นวากัสนะ เดี๋ยวผมขอดูโวเบสก่อนนะครับ ว่าจะเป็นตัวอะไรนะ เป็นริคาโดกาก้านะครับผม โอเคครับ ใบต่อไปขอเป็นโวรีเจนครับผม เป็นสตอยคอฟนะครับบวก2นะ อยู่ที่ 1,200M นะ และเรอัลมาดริดเป็นกอนซาโล อิโกอินนะครับ โอเค ก็ต้องเอาสตอยคอฟมาก่อนนะครับผม สามารถไปแลกต่อได้นะ ตัวนี้ก็เก่งนะครับสำหรับเจ้าสตอยคอฟเนาะ โอเค แสงม่วงสวยงามครับผม เดี๋ยวอีก 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ เจอกันในชุดที่ 2 ครับ โอเคครับ มาอยู่กับชุดที่ 2 นะครับผม โอเค สำหรับชุดนี้นะครับ ผมก็จะใช้เป็นสตอยคอฟเหมือนเดิมนะ แต่ว่ามูลค่ามันก็จะเพิ่มขึ้นเนาะ เพราะว่าราคาตลาดนะ ตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 1,300M นะ โอเคครับ สำหรับชุดนี้นะครับผม 1,300M โดยประมาณครับ สตอยคอฟบวก2ครับผม ใช้ในการแลกเปลี่ยนนะ ไปแล้วครับผม เป็นแสงม่วง 3 ใบนะครับ เป็นแมนยู ฮอฟเฟนไฮม์และโวรีเจนนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ วากัสอีกแล้วนะ แมนยูเป็น มาโกสโลโฮนะ และสุดท้ายครับโวรีเจน มาลุ้นกันที่ใบนี้นะครับ ว่าจะคุ้มหรือจะเจ๊งครับผม เป็นไบอันเราดูปนะ โอเคครับ ถ้าเราได้บวก1มาแบบนี้นะครับผม มันก็จะสามารถขายง่ายเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาเจ้าตัวนี้ไปขายนะครับผม แล้วก็ซื้อตัวที่ราคาประมาณ 1000M มานะ มันก็จะมีผลต่างการขายอยู่ที่ประมาณ 200-300M นะครับผม ก็จะสามารถเพิ่มเงิน M ให้เราได้นะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาอยู่กันชุดที่ 3 นะครับผมสำหรับวันนี้นะ นี่ครับผม ผมเอาไอ้เจ้าไบอันเราดูไปขายนะครับ แล้วก็สำหรับชุดที่ 3 นะ ผมก็ซื้อนักเตะมานะครับผม ผมก็ได้กำไรมาประมาณ 200M นะ โดยประมาณนะครับผม โอเคครับ ชุดที่ 3 เราจะได้อะไรนะ โอ้สำหรับเจ้าชุดนี้นะครับ ก็ <laughs> มีแววเจ๊งนะครับผม แสงม่วงใบเดียวนะ เบอร์ลี่เป็นเงินแน่นอนครับผม มาลุ้นกันที่บาเยิร์นมิวนิกครับ ขอ 1000M ขึ้นครับผม โอ้โห จบเจ้าครับผม เป็นอาร์ตูโรวิดาวนะ <laughs> บวก 5 เท่านั้นนะครับผม โอเคครับ ไม่เป็นไรนะ เอาเงินมาก่อนนะครับผม ไปแล้วครับผม โอเค รู้สึกเสียงมันจะเบาลงนะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวอีก 2 ชั่วโมงเจอกันครับผม ระหว่างรอนะครับ เราก็จะมาตีบวกกันนะครับผม ไปเร็วเลยครับผม โอเคครับผม 2 ชั่วโมงครึ่งผ่านไปนะครับ ผมก็ได้ไปตีบวกมานะ แล้วก็เอาไปขายนะ นี่ครับ ก็กลับมาแล้วนะครับผมสำหรับเงิน M ของผมนะ ชุดนี้นะครับ ก็แลกเปลี่ยนได้ประมาณ 1,200 เกือบ 1,300M เลยนะ ตอนแรกได้มา 900 นะ ใจแป้วเลยนะครับ โชคดีที่ตีบวกติดนะครับ โอเคครับ มาลุ้นกันครับผมสำหรับชุดนี้นะน่าจะเป็นชุดที่ 4 ใช่ไหม <laughs> รอนานนะ เหมือนจะจำไม่ได้แล้วนะครับ โอเคครับ แสงม่วงมา 3 ใบนะครับผม มาลุ้นกันครับ ตัวอะไรนี่ ไม่รู้จักนะครับผม โอเค โบเบสเป็นเอโต้ครับ เหลือตำนานนะครับผมให้เราลุ้นนะ น่าจะ 1000M ขึ้นนะ ตัวนี้นะครับผม มาครับผม เป็นแกรี่เนวิลนะ เราเอาบวก1แลกไปนะครับ ได้บวก2กลับมานะ พร้อมกับเงินอีก 160M นะ โดยประมาณนะครับผม เรียกมาก่อนครับ ถือว่าเยี่ยมนะ สุดยอดไปเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูการตีบวกกันครับ ระหว่างรอนะ ไปครับผม โอเคครับ กลับมาอยู่กับชุดที่ 5 นะ ก็ตีบวกติดไปอีกแล้วนะครับผมก็เอาไปขายเนาะ แล้วก็ซื้อเจ้าบาเลซี่มานะ ก็ถือว่าได้กำไรพอสมควรเลยนะครับผม โอเค รอบนี้ประมาณ 1000M นะครับ quest ครบ นักเตะครบครับ ไปครับผม แสงม่วง 3 ใบนะ อยู่ที่บาร์ซ่าแมนยูและโมนาโคนะครับผม มาลุ้นกันครับ วิเอลี่นะ ต่อไปครับ บาร์ซ่า หลุยส์โซเลสครับ และใบสุดท้ายแมนยูครับผม ขอบวก8ครับ เป็นบวก8นะ แต่ว่าเป็นเฟลลานี่นะครับผม โอเคครับ เฟลลานี่ก็ต้องเอามาก่อนนะครับผม น่าจะขายสูงได้นะ เจ้าตัวนี้นะครับผม ถ้าเกิดเป็นทีม top นะ มันก็จะสามารถขายได้ราคาดีนะ ถ้าเป็นตัวที่หายากนะครับ สำหรับตัวบวก8เนาะ โอเค เอามาก่อนครับ สำหรับเฟลลานี่นะครับผม โอเคครับ 2 ชั่วโมงครึ่งผ่านไป ผมก็ได้ เอาเฟลลานี่มาแลกนะ เพราะว่าผมเอาไปตั้งขายแล้วมันไม่ออกนะ <laughs> โอเค รอบนี้ครับ 961M นะครับผม quest ครบ นักเตะครบ ไปแล้วครับผม แสงม่วง 3 ใบอีกแล้วนะ มาลุ้นครับว่าจะได้อะไรนะ ยูเว่เป็นคานาวาโรนะครับผม แอตเลติโกมาดริดเป็นกาบีบวก8ครับ โอเค ใช้ได้นะตัวนี้ คุ้มครับ และเป็นซูเคอร์นะ โอเคครับ แลกไป 900 นะ ได้มา 1,300 เลยนะ แล้วเป็นบวก8ด้วยนะครับผม ถือว่าเยี่ยมนะ เรียกมาก่อนครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลองเอาไปตั้งขายดูนะ ว่ามันจะออกไหมนะครับผม ถ้าไม่ออกเดี๋ยวจะเอามาแลกต่อนะครับ ชุดต่อมาครับ ผมก็ได้เอาไปตั้งขายแล้วนะ มันไม่ออกนะ ก็เลยเอามาแลกเปลี่ยนต่อเลยครับ เพื่อสิ่งที่ดีกว่าครับผม ผมอยากได้ตัวที่ผมสามารถเอาไปใช้งานจริงได้นะ ตอนนี้ยังไม่เจอตัวที่ถูกใจเลยนะครับ โอเค รอบนี้ครับ มางามมากครับผม โวเบส 3 ใบนะครับ และตำนานไทยนะ ใบแรกเป็นบุฟฟอนนะ เรียงเบอร์มาเลยครับ เวนลูนี่ครับ และ เกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับผม เป็นบวก1นะ โอเคครับ มาลุ้นใบสุดท้ายนะ เป็นเนม่าครับผม บวก3นะ 1,800M เลยนะ ถือว่ายอดเยี่ยมนะ ตัวนี้เดี๋ยวผมเอาไปลองใช้ดูก่อนนะ มันน่าจะใช้ได้นะ น่าจะมีความเก่งกาจเลยนะครับผม เพราะว่าเจ้าบวก1มันก็เก่งอยู่แล้วนะ ตัวนี้นะ ผมเคยใช้นะครับ เดี๋ยวส่งเข้าทีมไปครับผม ถ้าเล่นดีไม่ดียังไงนะครับ เดี๋ยวมาจัดการต่อครับ โอเคครับ มาดูการตีบวกครับ ระหว่างรอนะ โอเคครับผม 2 ชั่วโมงครึ่งผ่านไปไวเหมือนโกหกนะครับ โอเค อันนี้ก็น่าจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วนะครับผม อยู่กับโรเบโต คาร์ลอสบวก7นะ ตัวนี้เหมือนจะเก่งนะครับ แต่ผมเอาไปลองเล่นนะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ สแต็กนี่โหดมากเลยนะครับผม โอเคครับ เป็นแสงม่วง4ใบนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม โอเค ใบแรกครับ เฮอร์นันเคสโปครับผม พร้อมกับเงินด้วยนะ ตัวนี้ผมอยากได้มากครับผม ใช้แน่นอนครับ ตัวนี้ผมชอบมากครับ เคสโปนะ ตัวอื่นไม่สนใจแล้วครับ <laughs> เป็นกองหน้าที่แบบ ครบเครื่องนะ แล้วเป็นบวก7ด้วยนะครับ ถ้าเป็นบวก8มานี่จะแจ่มแมวมากนะครับผม โอเคครับ ส่งเข้าทีมครับสำหรับตัวนี้นะ ถือว่าเยี่ยมเลยนะ โอเคครับ ตอนนี้นะครับผม มูลค่าทีมผมก็อยู่ที่ประมาณ 11,000M นะครับผม จากการตีบวกและแลกเปลี่ยนมาเนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบถูกใจยังไงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วย